นอกเลยว่าจะต้องเกิดขึ้นที่เมืองไทย
ใช่ครับ
เป็นไงฮะยังไงครับพี่โต้ง
ก็คือได้ดูหนังเวอร์ชันต้นฉบับ แล้วก็หน้าสองคนนี้ก็เด้งลอยมาเลย
รอมาเลย
เพราะเรารู้สึกว่าถ้าแปลงเป็นไทยแล้วถ้าสองคนนี้เล่นเนี่ยน่าจะสนุกมากๆ แล้วก็น่าจะเป็นเวอร์ชันที่เป็นของไทยเรา แล้วถ้าดึงเสน่ห์สองคนนี้มาผสมผสานแล้วเป็นแบบของเราเนี่ยแบบเราอยากเห็นมากๆเลยอะแล้วก็เห็นว่าถ้าคนนี้กำกับจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ คือแล้วเริ่มมาจากว่าถ้าเป็นผมเองเนี่ย เราเองยังอยากดูมากๆ อยากซื้อตั๋วดูเรื่องนี้มากๆเลย เราก็เลยเนรมิตมันขึ้นมาเองซะเลย
ก็คือเห็นภาพปุ๊บเป็นสองคนนี้เลย
ตั้งแต่นาทีที่ดูอยู่เลยนะครับ
อ๋อเหรอคะ
คือดูต้นฉบับแล้วหัวผมก็แล่นตลอดเวลาเลย แล้วก็แบบต้องทำอะไรต้องทำอะไร
โอ้
กลับมาไทยปุ๊บผมโทรศัพท์ทันทีเลย
โทรหาใครก่อน
โทรหาหมูก่อน
โทรหาพี่หมูก่อน
อ๋อ
เหมือนเก็บซองแดงได้
โทรหาหมูปุ๊บ
ค่ะ
ก็รีบโทรหาเหล่านี้เลย
อ่า
ก็แต่ถ้าเขาไม่เล่นปุ๊บเนี่ยผมก็ไม่ทำเลยนะฮะ
แล้วพอตอนโทรไปเขาบอกว่าไงเขาโอเคเลยไหมพี่โต้ง
เขาบอกว่าขอดูหนังก่อนนะอะไรเงี้ยพอดูปุ๊บเขาก็ทันทีเลย
อ๋อ ทำไมตอนนั้นถึงคิดว่าต้องเป็นสองคนนี้อะคะมันมี moment ไหนที่แบบ
ต้อง
มันใช่
เป็นภาพออกมาว่าเป็นบิวกิ้นกับพีพี
คือจริงๆแล้วบทสองตัวละครนี้เป็นบทที่เล่นยากมากนะครับ คือมันทั้งตลกทั้งดราม่าและต้องใช้เสน่ห์พลังดาราที่เยอะมากๆ เอาจริงในเมืองไทยในนักแสดงในวัยระดับนี้พูดตรงๆไม่ได้อวยกันเองนะ <laughs> คือผมรู้สึกว่านึกใครไม่ออกจริง คือมันต้องใช้คนที่แบกหนังทั้งเรื่องและเสน่ห์ขนาดนี้ผม
อ่า
แล้วก็เหมาะกับ character นี้มันมีแค่สองคนนี้จริงๆ
ก็เป็นพระเอกพันล้านแล้วเนาะ
เฮ้ย
<laughs>
ก็พูดไป
ต้องถามเขาตอนชวนเป็นยังไง
โอ้ย
งั้นไปที่พี่หมู
ตอนชวน
เอาพี่หมู
ก่อนแล้วกัน
เอาของพี่หมูก่อนพอพี่
ก่อน
เขาเห็นเราก่อนเลยพี่โต้ง ว่าต้องเป็นพี่หมูเท่านั้นที่กำกับเรื่องนี้
โอ้ก็ตื่นเต้นครับรู้สึกเหมือนกับพี่โต้งมอบซองแดงให้
เออ
ครับแล้วก็ พยายามจะทำหนังมาสักพักแล้วก็โอ้โหมีโปรเจกต์นี้เข้ามาพอดีครับก็ดีใจไม่เคยทำงานกับพีพีเคยเหมือนกันนานมาแล้วแต่ว่า
เคย
ในอันนี้รู้สึกว่าได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำหลายอย่างในฐานะคนทำหนังรู้สึกตื่นเต้นมาก
ตอนนั้นพี่โต้งเขาบอกไหมเขาเห็นสองคนนี้มาก่อนแล้วเป็นตัวหลัก
ๆบอกครับ
บอกเลยบอกพี่หมูเลย
บอกเหมือนที่พูดเมื่อกี้เลยครับ
แล้วพี่หมูว่าไงฮะตอนพี่โต้งบอกต้องเป็นบิวกิ้น
เราก็รู้สึกตื่นเต้นครับเพราะรู้สึกว่ามันดูเป็นสิ่งใหม่ๆที่มันเอามารวมเข้าด้วยกันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะดูหนังก่อน แล้วพอดูหนังแล้วพยายามจินตนาการตามที่พี่โต้งบอกก็รู้สึกโอ้เห็นพ้องกับพี่โต้งมาก
ซึ่งพี่โต้งต้องบอกอยู่แล้วว่าเป็นสอง
ใช่ครับใช่
แล้วคือมองไปมุมเดียวกับพี่โต้งไหมคะว่าโอ้ต้อง
รู้สึกว่ามันน่าสนุกตรงที่ว่ามันไม่ได้เหมือนเป๊ะคือพอจะจินตนาการออกว่าเป็นพีพีบิวกิ้นแต่ว่าเฮ้ยมันต้องดัดแปลงนะมันต้องแบบปรับให้เป็นบริบทแบบไทยนะแล้วก็เราจะมาเล่นอะไรกับมันรู้สึกมันน่าสนุกความสนุกมันรออยู่เยอะมากอะไรเงี้ยครับ
พอเป็นเวอร์ชันรีเมคเราคิดไว้ในหัวไหมว่าภาพของเราเวอร์ชันไทยมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่คิดออกทันทีก็คือค่อยๆมาคุยกับพี่โต้งคุยกับทีมเขียนบทอะไรเงี้ยครับแล้วก็ค่อยๆคิดกันแล้วพอตอนคุยกันในตอนเขียนบทแล้วก็แบบ หัวเราะก้ากันอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
สนุกมากบรรเจิด
มาเจอมาเจอมาเจอ
มันดูเป็นสัญญาณที่ดีอะไรอย่างเงี้ยบรรจงบรรเจิด
ศัพท์โบราณ
แต่ย้อนกลับไปพี่โต้งอีกทีหนึ่งมันเป็นเวอร์ชันที่ของหนังของต่างประเทศเขายากไหมตอนไปขอลิขสิทธิ์
โอ้ไม่ยากเลยครับไม่ยาก เพราะว่าพอเรา เปิดทักไปปุ๊บเราก็เห็นเป็นทีมพวกเรา เขารู้ว่าเป็นใครเป็นอะไรบ้างเขาก็ตื่นเต้นครับ แล้วเขาก็อยากจะให้เราทำมากๆ
โอเคเลย ซึ่งกับพี่
พี่พีพีบ้าง
เล่นเขาเห็นภาพเราสองคนเลยแต่สำหรับหนังเรื่องนี้
หนูมันเด็กใหม่พี่ หนูจะไปสู้แล้วเพลงพันล้าน ตอนแรกเขาจะไม่เล่นด้วยซ้ำ
ชาร์จมาตั้งแต่หัวสัมภาษณ์เลยพอถึงพีพีปุ๊บหนูจะไปนี่ชาร์จมาแล้วเตรียมมาแล้ว
ก็ต้องให้เกียรติพี่ๆสองคนก่อน
อ่ะแล้วไม่สู้
แค่นี้เลย
อ่ะพระเอกพันล้านพูด
โอ้ยผมโชคดีในหนังเขาดังก็เรื่องมันดีครับผู้กำกับเขาเก่งเขาทำเรื่องดีอะไรเงี้ยเราก็โชคดีอยู่ในงานที่ดีนะหลานมาอะไรเงี้ยตอนนั้นสำหรับ อันเนี้ยผมก็รู้สึกโชคดีเหมือนกันที่ผมได้มาทำงานกับพี่ๆทุกคนอะไรเงี้ยจริงๆแล้วหมายถึงว่า จริงๆแล้วพี่โต้งตอนที่มาชวนผมกับพีพีเล่นน่ะพี่โต้งก็พูดแบบนี้เหมือนกันว่าหมายถึงว่าเขาไปเจอหนังเรื่องนึงมาที่เขารู้สึกว่าอยากชวนเราสองคนมาเล่นมาทำรีเมคอะไรเงี้ยความรู้สึกแรกคือมันผมรู้สึกว่าเอ๊ะ หนัง มันต้องเป็นหนังแบบไหนที่ผมรู้สึกว่าเขาอยากจะชวนเราไปเล่นแล้วหมายถึงว่าเขาเห็นตัวเราในนั้นยังไงแล้วหนัง มันเจ๋งแค่ไหนที่พี่โต้งรู้สึกว่าอยากจะเอามันมารีเมคอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอเคมีการนัดกันไปดูหนังอะไรต่างๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นหนังที่ต้นฉบับมันเป็นหนังที่ดีจริงๆอ่ะมันเป็นหนังที่สนุกแล้วมันมีหลายๆมิติที่เราดูแล้วเราได้หลายความรู้สึกแล้วแต่ละความรู้สึกมันสุดออกมาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยหนังนี้เป็นหนังที่แบบออกมาแล้วมันเต็มอ่ะหัวใจมันถูกเติมเต็มด้วยความรู้สึกหลายๆอย่างอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นงานที่ดีน่าตื่นเต้นแล้วก็จริงๆแล้วก็ คุยกับพี่โต้งอยู่ตลอดแต่หมายถึงว่ายังไม่เคยทำงานกับพี่โต้งอะไรเงี้ยรวมถึงพี่หมูก็ไม่เคยทำงานด้วยแต่ว่าก็เป็นสองคนที่เรา ติดตามงานแล้วก็เทิดทูนเป็นดั่งเทพเจ้าแห่งวงการภาพยนตร์อยู่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นงานที่ปฏิเสธไม่ได้แล้วทำงานกับพีพีด้วยเราก็สบายใจที่สุด
อ้าวแต่เมื่อกี้พีพีบอกว่าตอนแรกคุณจะปฏิเสธนะ
แหม
มันเรื่องจริงหรือเปล่ามันเรื่องจริงหรือเปล่า
เพราะพี่โต้งบอกว่าถ้าคุณปฏิเสธ
เขามีข่าวเกาเหลากันอยู่พี่
เริ่มละ
วางยาตลอด
จริงจริงเพราะว่างอนกันครับ งอนกัน
ก็งอนเขา
ใช่เรางอนกันเราก็เลยบอกว่าเราจะไม่ทำงานด้วยกันละ
ถ่ายเสร็จยังคะ
ถ่ายแล้วตอนนั้นเหรอครับ
ยังแล้ว
ยัง
อยู่ในช่วงเวลานั้น ก่อนจะเริ่มถ่าย
ผ่านไปวันเดียวแล้วเราก็บอกโอเคเราทำ คืนเดียว
ทำไมเราตัดสินใจลงทุนด้วยเลยทั้ง PP Krit Entertainment ทั้ง Billkin Entertainment
โอ้ยจริงๆต้องบอกว่าเราได้โอกาส
ใช่ครับ
ที่เราไม่คิดว่าเราจะได้มาก่อนจริงๆแล้วหมายถึงว่าผมรู้สึกว่า GDH อ่ะเป็นบริษัทที่ เป็นบริษัทสตูดิโอทำภาพยนตร์ที่เรารู้สึกว่าแค่เราได้ทำงานด้วยมันก็เป็นสุดยอดแล้วอะไรเงี้ยผมว่าตั้งแต่เราอยู่นาดาวหรือว่าเราเป็นเด็กเริ่มเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยการได้ทำงานกับ GDH อ่ะอย่างที่อาปุ๊บอกเลยให้บอกเลยผมว่า GDH เป็นค่ายที่ นักแสดงผมว่าเกือบจะทุกคนอ่ะอยากทำงานด้วยอยากจะเป็น ครั้งหนึ่งได้มาทำงานกับ GDH อย่างเงี้ยการมาร่วมทุนผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่โอ้โหเกินความฝันไปมากอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมว่าเราโชคดีที่พี่ๆเขาก็เห็นอะไรบางอย่างที่เราจะสามารถ มาผสมบาง element กันแล้วมันจะทำให้มันไปข้างหน้าได้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีแล้วมันคือต้องบอกเขาให้โอกาสมากกว่าไม่ใช่เราตัดสินใจอะแต่แบบเขาชวนแล้วมันเป็นโอกาสที่มันไม่มีคำว่าไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยมันเป็นเกียรติของเรามากกว่ามันเป็นความโชคดีของเรามากกว่า
ค่ะถามพี่พี
ครับ
โอเคด้วยพี่โอเคด้วยเลย
ได้มาร่วมกับโปรเจกต์นี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับดีใจหนูมาโอ้โหเป็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยพี่หนูก็ตื่นเต้นไง ทำงานกับบิวกิ้นอย่างเงี้ยเป็น
นี่ก็ชาร์จมาดอกนี้ก็ชาร์จมาเลยชาร์จมาเล่นผมเลยเนี่ย
ก็ดีใจครับดีใจดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆก็ดีใจที่ทาง GDH เขาชวนมาทำโปรเจกต์นี้ด้วยแล้วก็ตื่นเต้นเหมือนกันตั้งแต่ที่พี่โต้งแบบว่าติดต่อมากับพี่หมูครับผมว่าแบบเหมือนมีหนังเรื่องนี้พอเราได้ไปดูจริงๆเรารู้สึกว่าแบบ มันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันแล้วก็เป็นหนังที่พอพี่ดูเองพี่รู้สึกว่าแบบพี่ยิ้มแล้วก็ แบบพอเห็นภาพตัวเองในนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราต้องชอบมากถึงขนาดที่ไม่ได้เป็นแค่นักแสดงป๊อปมาลงทุนด้วย
ใช่ครับ เพราะว่า
เพราะว่า
พี่จะเปลี่ยนบททั้งหมด
หรอ
พี่จะเล่นอะไรก็ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
พี่อยากทำเอง
ดูหน้าพี่โต้งก่อน
เพราะว่าพี่อยากเขียนบทเอง
อยากเล่นเป็นอะไรถ้าเขียนบทเอง
อยากดู
เป็นนางฟ้า
มีแล้ว
ไม่มีนางฟ้าเลย เป็นผี ก็เรื่องบทอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นฝั่งทาง GDH ทั้งหมดนะครับผม ทางฝั่งบิวกิ้นพีพีกฤษฏ์อะไรเงี้ยก็จะมีเป็นแบบว่ามีงบในตัวบทบ้างครับผมในส่วนของการเวิร์กช็อปต่างๆหรือการคุย character อะไรเงี้ยแล้วก็อย่างในเรื่องนี้ก็จะมีเพลงด้วยครับผมเป็นเพลงประกอบก็ปล่อยมาแล้วเพลงหนึ่งให้ฟังกันใน trailer ครับแล้วก็เดี๋ยวมีให้ติดตามอีกหลายๆเพลงครับ
อ่ะ
อ่ะปู
ปูบ้างกับการมา
ปูนิดนึงอ่ะปู
ร่วมงานกับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ปูสลับเข้ามาตรงนี้ไหมครับ
แม่
ครับ
ไม่เป็นไร
ฟังเพื่อน
คุณแม่เข้ามาเลยค่ะ
รักเราหรือไม่รักเรา
เออ
ก็ดีใจค่ะอย่างที่บอกเมื่อสักครู่อะว่าคือมันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของนักแสดงอะนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะที่เรา เดินทางมายาวไกลมากเลยอะนี่ก็50ประมาณ50 ปีเราได้มาเจอบริษัท GDH ซึ่งเราดูหนังเข้ามาตั้งแต่เขาเป็น ตั้งแต่ ยังเป็น อะไรแล้วจะมาเป็น DGS เนี่ยนะคะ เราก็แบบแบบทุกอย่างมันมาได้ยังไงเพราะว่าเราก็เป็นนักแสดงตัวเล็กๆตัวหนึ่งซึ่งตรงเนี้ย มันงานเราก็ไม่ได้เยอะทำไมยังนึกถึงเราอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วโดยเฉพาะ ได้เล่นกับพีพีกับบิวกิ้นซึ่งเราพอไปเปิดดูเราตกใจอ่ะเราตกใจว่าเฮ้ยได้เล่นกับ โอ้โหแบบระดับอินเตอร์อ่ะ
ตกใจ
ตกใจเลยตกใจแล้วก็ดีใจ แล้วก็บอกเฮ้ยน้อง น้องมันจะยังไงกับเราหรือเปล่าเนาะแล้วเราจะแบบว่ายังไงคือคิดไปเลยว่า ไม่รู้ว่าน้องจะเป็นยังไงเพราะเขาดังมากไงฮะไม่รู้ว่าเขาจะ แบบ จะรักเราไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็จะแบบว่ารู้สึก จะอบอุ่นไหมหรือคือกลัวไปหมดไงคะ เราเอาจริงๆนะลูกเพราะหนูดังมากเลยนะทุกคนอ่ะ
คนดูแม่หนูไม่ดัง
แล้วแม่
เอ้ย
หนูไม่ดังแล้วอะไรดัง
หนูเป็นเน็ตไอดอล
อ่า
โอเคเข้าใจแล้วค่ะ ต้องมีค้านกันเนาะโอเคแล้วพอมาร่วมงานแล้วมันมีความอบอุ่นอย่างบอกว่าอย่างพีพีกับบิวกิ้นเนี่ยเขาไม่ใช่ดูแลเฉพาะนักแสดงนะหรือไม่ใช่ดูแลเฉพาะอาวุโสนักแสดงอาวุโสแต่เขามองไปกระทั่งเขาเรียกว่า extra จำได้เลยว่าแบบ extra เขาจะขึ้นกระไดแล้วก็ บิวกิ้นอะ ไปจับไปพยุงขึ้นอะ ไปพยุง extra ขึ้นกระไดอะซึ่งเขาอายุมากเหมือนกันแล้วอะเราบอกเฮ้ย เขาไม่ใช่ว่าจะต้องมาดูแลเฉพาะนักแสดงอาวุโสหรือว่าพวกที่มี power อะไรเลยแล้วนี่เขาก็ซื้อขนมไปเลี้ยงด้วยแล้วเขาก็จะทักทาย เขาน่าเอ็นดูบอกไม่ถูกอะน่ารักกันนะแล้วแม่ชอบคนที่ดูแลผู้ใหญ่ไง เราก็จะหลงเขาไง หลงเขาทั้งที่บางทีเราก็ไม่ได้เจอกันบ่อยอะนะแต่ว่าบอกตรงๆว่ามันเป็นอะไรที่เป็น masterpiece ในชีวิตนักแสดงของแม่พูดแล้วมันตื้นตันเสียงไม่มีละ มันเป็นอะไรที่มันแม่จะเก็บเอาไว้ในใจได้ตลอดไปถ้าวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้หรือปีหน้าแม่ไม่มีงานแม่ก็พอใจแล้ว ว่าชีวิตของแม่เนี่ยมันมีสิ่งดีๆมากๆเข้ามาในชีวิตแล้วของการทำงาน ไม่พูดอะไรมากกว่านี้แล้วพูดเยอะแล้วค่ะ
พี่แข
พี่แขครับพี่แขครับ
กับการ
อันนี้เป็นดาราสาว
เพราะว่าดู พ็อปที่ใส่มาคือต้องขำมาก
ตอนแรกขอบคุณพี่หมูขอบคุณนะคะขอบคุณต้องขอบคุณพี่หมูนะคะที่ไม่ให้เล่นบทสัปเหร่อ นะครับไม่งั้นก็คงมีอีเวนต์วัดเนาะอีเวนต์ทำศพแต่จริงๆแล้วส่วนตัวแล้วเรียกว่า ตายตาหลับได้ละแต่ยังไม่อยากตาย ยังอยากอยู่ในวงการก่อนเพราะว่าด้วยอาชีพนักแสดงของเราเนาะแขกเข้าวงการมา8 ปีละแล้ววันหนึ่งบอกGDH แค่คำนี้แหละแขแบบอุ้ย ดีใจมากอะไรอย่างเงี้ยแบบดีใจจนแบบโอ้โหแบบเฮ้ย portfolio อีกหนึ่ง portfolio ที่จะอยู่ในความทรงจำเราเนี่ยเพราะเดี๋ยวทุกคนรู้กันว่าแขอยู่สวีเดนนะฮะแล้วก็พอมาบอกว่าเป็นพีพีบิวกิ้นอีก ขอโทษนะกิน พีพีมาก่อนเพราะอันนี้คือ reference reference ในการใช้ชีวิตของเราคืออยากจะ เป็นพีพีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเจอพีพีครั้งแรกเคยเจอละ ที่ไอคอน แต่มันอยากเล่าอะเนาะ กลับไปบอกเพื่อนมึงกูเหมือนนางยักษ์ขมูขีเลยแล้วน้องเขาตัวแค่นี้แบบน่ารักมากอันนี้ก็คือแบบเป็นไอดอลเขาคือแบบ fashionista ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาเจอกิ้นอีกอย่างเงี้ยยิ่งแบบโอ้โหมาเจอแพ็คคู่เลยถือว่าแบบโอ้ยเราทำบุญด้วยอะไรอ่ะ แบบดีใจสุดๆเลยแล้วแบบขอบคุณทั้งสองคนมากนะที่แบบให้โอกาสในครั้งนี้นะก็ขอบคุณพี่ๆด้วยครับ
บทบาทในเรื่องแขกก็ challenge ตัวเองพอสมควรไง
ก็เหมือนกันด้วยความที่เอาจริงนะ พี่หมูเป็นคนที่ตอนแรกก็ไม่เข้าใจตัวพี่หมูแหละ พี่หมูจะเป็นคนที่พูดบอกว่าเอาจริงๆนะคะขออนุญาตครับก็คือมึงต้องทำแต่เขาจะไม่พูดเขาจะมาด้วยสายตาแล้วแบบนี้ เราเลยเข้าใจพี่หมูว่าทำให้พี่เถอะ
เหมือน
ในสิ่งที่เราไม่ได้อยากทำในเรื่องนี้ แต่รู้ป่ะอ๋อฉันต้องทำฉันไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรแล้ว แล้วเราก็ทำเพราะทำทุกอย่างให้พี่หมูเลยเพราะสายตาคู่นี้เท่านั้นเลย ทำให้พี่เถอะนะอะไรเงี้ย
ตอนแรกที่เจอสายตาคู่นี้อารมณ์พี่แขเป็นยังไง
ตอนแรกก็มองแหละก็คิดอ่ะคือหลายคนอาจจะดูมันน่ารักแต่คืออ๋อมึงต้องทำค่ะ ก็ทำออกมาอะไรเงี้ยแล้วก็เชื่อใจพี่หมูด้วยเพราะพี่หมูก็พูดมาแล้วแบบด้วยความที่ดู character เราแล้วบอกว่าถ้าแขทำออกมาแล้วแบบตรงเนี้ยแขจะแบบพี่เห็นละอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยการทำงานของพี่หมูเราก็เป็นนักแสดง ก็ต้องทำให้เต็มที่ที่สุดนะ
พี่หมูมีอะไรอยากจะพูดไหมคะเมื่อกี้ พอรับสารจาก ดาราที่เราจะร่วมงานด้วย
โอ้พี่แขก็เป็นคนที่เราล็อกเลยครับล็อกเป้าว่าแบบต้องเป็นพี่แข
เนี่ยสายตาไม่เหมือนวันนั้นไม่เหมือนที่จะบอกให้ทำนะไม่เหมือนอันนั้นคือ
ตามันต้องยังไงอะ
แขครับพี่
เป็น exceptional เลยนะพี่นะเป็นแบบว่าบทที่เราต้องเป็นพี่แขเลยเช่นกันสำหรับบทนี้นะฮะถึงจะ magic แบบที่จะปรากฏในหนัง ครับแล้วมันก็จะมีบางซีนที่อาจจะฝืนใจพี่แข แต่เราคิดว่ามันหวังผลเพื่อจะแบบสุดท้ายแล้วมันจะออก
ไม่ต้องหวังโหค่ะฉันต้องทำค่ะ เพื่อความสำเร็จของพี่หมูฉันต้องทำ
มากินกับพี่ผากนะ จะได้ดูกันกินกับพี่
ได้ครับ
20 มีนา
ได้ครับ
พูดกับมัน
ฝากหน่อย
ครับก็ ทำไมต้องห้ามพลาดภาพยนตร์เรื่องนี้พีพี
เพราะว่ามีพระเอกพันล้านแล้ว
ร่วมกับพันล้านก็มีตรงนี้ร่วมกับหลากหลายร้อยล้านรวมกันก็เป็นพันล้าน นักแสดงสุดยอดตำนานเมืองไทย
พ่อค้าบวยค่ะ
ซุปเปอร์โมเดล
และ global star
และ mega star เขาอีกหนึ่ง จะพลาดได้ไงครับ ซองแดงแต่งผี 20 มีนา
คุณคิดล่ะ
ครับก็อยากให้ทุกคนเข้ามาดูกันในโรงภาพยนตร์นะครับ 20 มีนานี้ผมว่ามันมีหลาย ๆ อย่างที่ผมว่าทุกคนเข้ามาดูแล้วจะได้เจออะไรที่มันเซอร์ไพรส์ไปอีกไปอีกไปอีกเหมือนกับตอนที่ผมอ่านบทนะหรือตอนที่ผมไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอะไรที่มาเซอร์ไพรส์เราอยู่ตลอดแล้วเราก็รู้สึกว่าเราทุกคนก็เต็มที่มากๆแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนน่าจะได้ความรู้สึกที่ดีออกไปมากๆครับ
ครับ
ฝากด้วยครับ
โอเคค่ะ